รู้ไหมคะว่าทุกวันนี้การที่เราจะเป็น Content Creator หรือนักสร้างสรรค์คอนเทนต์ปัจจุบันไม่ได้ทำเพื่อเป็นงานอดิเรกแล้ว แต่หลายๆ คนสามารถทำเป็นอาชีพหลักและสร้างรายได้นะคะ จากการผลิตคอนเทนต์ลงในช่องทางต่างๆ บนโซเชียลมีเดียหรือออนไลน์ค่ะหนึ่งสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เมื่อคุณจะเป็นนักผลิตคอนเทนต์ที่ดี มีคุณภาพแล้วก็ถูกใจกลุ่มเป้าหมายของคุณได้ คุณจะต้องเป็นนักสื่อสารที่ดีด้วย วันนี้อุ้มมาแบ่งปันเทคนิคที่ช่วยให้คุณเป็นนักสื่อสารที่ดีค่ะ อันที่หนึ่งค่ะ คุณรู้และเข้าใจในสิ่งที่คุณอยากจะสื่อสารนะคะ อันที่สองคุณเช็คก่อนค่ะว่าสิ่งที่คุณจะสื่อสารมันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์หรือ character ความเป็นตัวตนของคุณหรือไม่ อันที่สามนะคะ ฝึกถ่ายทอดค่ะ ถ่ายทอดด้วยตัวเองหรือว่าชวนเพื่อนมาถ่ายทอดนะคะ อันที่สี่ค่ะ ทดลองทำคลิปการสื่อสารนั้นออกไป อันที่ห้านะคะ ส่งไปให้เพื่อนๆเราดูค่ะ ลอง recheck feedback จากคนเหล่านั้นนะคะ อันที่หกค่ะทำบ่อยๆ ทำซ้ำ ทำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้คุณเกิดความเชื่อมั่น ความมั่นใจ แล้วก็ให้คุณเกิดความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำ เพราะไม่มีการสื่อสารหรือการทำอะไรที่ทำเพียงครั้งเดียวแล้วคุณจะ success ตั้งแต่ครั้งแรกเลย ปั่นจักรยานก่อน ขี่มอไซค์ได้ แล้วค่อยขับรถยนต์เป็น นี่ก็คือ step เดียวกันที่นำไปใช้ด้านการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพสำหรับไปผลิตคอนเทนต์คุณภาพของคุณค่ะ